นอกจากรถจะถูกใจใช่อย่างที่ชอบแล้ว สียังถูกโฉลกอีก คันนี้เลยค่ะ รถ XFORCE รุ่น Ultimate X นะคะ สีเทาดำหลังคาดำ ถ้าอยากรู้ว่าคนเกิดวันไหน ขับรถสีนี้แล้วถูกโฉลกที่สุดตามมาค่ะ รถสีเทาดำหลังคาดำนี้นะคะ เหมาะกับคนเกิดวันเสาร์พุธกลางคืนและวันจันทร์ค่ะ คนเกิดวันเสาร์นะคะ เสริมเรื่องอำนาจ คนเกิดพุธกลางคืนเรื่องความมั่นคง วันจันทร์เรื่องความน่าเชื่อถือค่ะ นอกจากสีจะถูกโฉลกแล้วนะคะ โปรโมชั่นถูกใจแน่นอนค่ะ วันนี้อ้ำจัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะ สี่โปรโมชั่นสุดฮอตค่ะ โปรแรกเลยดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นั่น สี่ ปีที่สองนะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้า นั่น ห้า ปีเลยค่ะ โปรที่สามนะคะ ดาวน์เริ่มต้นเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ โปรที่สี่นะคะ ส่วนลดจัดเต็มพร้อมชุดแต่งแท้ทุกรายการค่ะ นอกจากโปรโมชั่นจะสุดฮอตแล้วนะคะ ยังมีสิทธิพิเศษ on top ด้วย นอกจากสิทธิพิเศษลูกค้าเก่าแล้ว ลูกค้ายังสามารถ on top ด้วยอาชีพพิเศษด้วย อยากรู้ว่าอาชีพไหนจะตรงสิทธิพิเศษนะคะ ได้ส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ทักมาหาเซลล์อ้ำนะคะ รถ XFORCE ที่ Mitsu Auto City นะคะ รุ่น Ultimate X นะคะ มีพร้อมส่งมอบไม่ต้องรอค่ะ